เห็นไวไฟไหม
อ๋อได้ละได้ได้ละละ
disable แล้ว
เส้นทาง
พูดได้นะมีไมค์ด้วยป่ะ
เหรอ
เส้นทางปากสมปากชม ไปอำเภอเชียงคาน เลียบน้ำโขงเลย อีกสามสิบสามกิโล ห่างกันร่วมๆสี่สิบกิโล ผ่านไปแล้วสิบกิโลเองเหรอเนี่ย ไม่เปลืองน้ำมันก็จริงแต่รถไปช้ามาก ก็วิ่งไปเรื่อยๆครับชิวเอาชิวเอา สำหรับ รถครอบครัวมาท่องเที่ยวก็แนะนำเส้นนี้นะ รถน้อยดีผ่านชุมชนไปเรื่อยๆแต่ว่า ไม่ต้องรีบนะ
หาที่ หาที่กินลำบากหน่อย
หาที่กินลำบากก็ที่กินก็จะอยู่ตามจุดตามอำเภอ นะพอมีบ้าง
เป็นร้านค้าธรรมดา
เอ่ออาหารตามสั่งส้มตำ แต่ว่าร่มรื่นมากเส้นทางร่มรื่นดีมาก
โอ้ย
ก็จะวิ่งเลียบโขงไปเรื่อยๆ ขวามือจะเป็นน้ำโขงซ้ายมือจะเป็น อ่าทิวต้นไม้เขตป่าสงวนบ้างช่วงนี้จะเป็นภูเขา
อืม
อ่ารถหลักกันไป
ถ้าไม่สงวนคงไม่เหลือหรอกมั้ง
เออ